สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันใน map Build a Zoo นะครับภายในเกม Roblox นะครับผมโดยวันนี้ผมจะมาสรุปเนื้อหาการอัปเดตของ patch นี้นะครับของ Build a Zoo นะครับอย่างแรกเลยนะครับที่เขาอัปเดตเข้ามานะครับจะเป็นพวกสถานะใหม่นะสถานะฮาโลวีนนะครับผมก็คือจะบวกเงินเพิ่มนะครับแล้วจะออกมาตามสายพานนะครับในทุกๆ 4 นาทีจะสุ่มนะครับฮาโลวีนสภาพอากาศปกติ แล้วก็ตัวของหนาวนะครับจะมีอยู่ 3 อย่างนะมันจะสุ่มทุกๆ 4 นาทีนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น quest นะครับ quest รายวันก็จะมีให้ทำทั้งหมด3 quest นะครับ quest แรกเนี่ยก็คือฟักไข่ฮาโลวีนนะครับให้เราไปฟักไข่ที่มันติดสถานะฮาโลวีนนะอันนี้ผมจะสอนเทคนิคให้นะครับให้เรามาปรับสายพานตรงนี้นะครับเป็นสายพานแรกนะครับแล้วก็รอสถานะฮาโลวีนมาแล้วเราก็ไปซื้อไข่ที่มันแบบกากที่สุดนะครับก็คือไข่สีขาวอะแหละครับเนี่ยซื้อมาเลยครับใช้กี่ใบซื้อมาแล้วก็ไปเปิดนะครับทำไมผมถึงให้ซื้อไข่นี้เหรอมันเปิดได้ไวครับผมมันเปิดได้ไวแล้วเราจะจบ quest ได้ไวขึ้นนะครับส่วนอันต่อไปที่ผมเห็นเลยนะครับก็ซื้อไข่ฮาโลวีนที่ติดหิมะนะครับผมมันจะช่วยปลดล็อกให้นะครับก็ถ้าได้2 quest เนี้ยมันจะผ่านตั้งแต่ quest แรกเลยนะเพราะเราต้องซื้อไข่ฮาโลวีนมาเปิดอยู่แล้วส่วนอีกหนึ่ง quest นะครับก็คือมอบไข่3ครั้งก็คือเราเอาไข่ที่มันติดฮาโลวีนหรือไม่ติดอะไรก็ได้นะครับเอาไป give ให้กับเพื่อนเราทั้งหมด3ครั้งนะครับมันจะได้มาทั้งหมด12แต้มนะครับไอ้ quest เนี่ยเราต้องใช้ทั้งหมด8วันนะครับเก็บให้เต็มหน้ากระดานเลยนะครับเราจะสามารถเอามาแลกโดมตรงนี้ได้ครับหรือถ้าใครแลกโดมไปแล้วก็สามารถมาแลกอื่นๆได้นะเนี่ยพวกไข่ฮาโลวีนอะไรพวกนี้ก็มีให้แลกนะครับเฟี้ยวเลยนะตรงนี้นะอยู่ที่ว่าเราจะซื้ออะไรนะครับแต่ถ้าให้ผมแนะนำนะโดมฮาโลวีนยังไงก็ต้องมีนะครับทุกคนสวยมากผมบอกเลยว่าสวยมากเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าหน้าตาเป็นไงนะต่อไปนะครับก็จะเป็นอีเวนต์ egg นะครับอีเวนต์ egg อ่ะมันจะให้ไข่เรามานะครับสุ่มติดสถานะตามนี้เลยนะครับติดฮาโลวีนติดหนาวติดจูเนี่ยก็คือโหดเลยนะครับวันหนึ่งเราจะได้6ครั้งนะครับ1ใบเราต้องใช้เวลานะครับ30นาทีนะครับพอได้ปุ๊บเรากดตรงนี้เลยครับนี่มันก็จะสุ่มมาให้เรานะครับว่าเราได้สถานะอะไรนะครับแต่มันของผมอันนี้ไม่ติดสถานะอะไรนะไข่นี้จะไม่ออกในสายพานนะทุกคนจะไม่มีในสายพานนะต้องมารอ30นาทีแล้วก็กดเอานะครับวันหนึ่งได้แค่6ใบนะผมบอกเลยโคตรแรงนะถ้าใครได้นะในส่วนตัวที่จะได้ก็โอกาสประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับในเรื่องของ quest กิจกรรมนี้นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของสัตว์ใหญ่หน้าบ้านนะครับสัตว์ใหญ่หน้าบ้านก็จะอัปเดตสถานะมาตัวนึงนะครับเป็นตัวฮาโลวีนนะผมว่าน่าจะคูณเงินพอๆกับหนาวกับจูนะครับผมน่าจะประมาณนั้นนะโดยเราไปซื้ออาหารได้ใน food นะครับนี่เลยตัวนี้เลยนะครับฟักทองนะครับ80 billion นะครับหรือจะดูใน candy นี้ก็ได้นะถ้าใครแลกโดมมาแล้วก็สามารถมาแลกไอตัวนี้ได้นะครับนี่360แต้มแล้วก็วิธีหาแต้มอันนี้ที่ง่ายๆอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นอีเวนต์กดไลค์หน้าบ้านนะครับจะได้ทั้งหมด2 candy นะครับใช้ได้ทั้งหมดวันละ20แต้มนะครับก็คือ20หลังหรือ20ครั้งนี่แหละครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปกดให้ดูนะว่ามันจะได้ 2อันนะครับนี่เราไปเลยเราไปตรงป้ายนี้เลยนะครับนี่เรามากดเข้าไปเลยแล้วเรากดตรงนี้นะครับเราจะได้แต้ม candy มา2เม็ดนะครับผมทำได้ทั้งหมด20หลังนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีนะผมบอกเลยว่าเร็วนะในส่วนฟาร์มใหม่เนี่ยก็สวยเลยนะครับฟาร์มฮาโลวีนผมรู้สึกว่าสวยมากเลยแต่ไม่รู้ว่าเราเปิดโดมแล้วมันจะเป็นไงนะเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ดูแล้วกันสำหรับคนที่มีโดมแล้วเดี๋ยวผมไปหารูปมาให้แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมว่าเท่มากเลยนะครับทุกคนเห็นด้านหลังผมไหมไอ้ สัตว์ตามหลังนะครับผมนี่เราสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับเราจะใส่ตัวไหนก็ได้นะแต่ผมรู้สึกว่า3หัวเนี่ยจะบวกเยอะสุดนะครับพวกสัตว์ที่เป็นป้ายหลังโหดๆนะครับน่าจะบวกเยอะครับผมในอย่างพวกทีเล็กแล้วเนี่ยมันก็บวกขึ้นมาไม่ได้เยอะนะครับ 10% นะนี่เหมือนตัวนี้นี่บวกขึ้นมา 12% เลยนะคนดูถือว่าดีอยู่นะมันจะช่วยให้เราฟักไข่ได้ไวขึ้นนะครับตรงนี้เนาะดีอยู่ดีอยู่แล้วก็เท่เลยนะนี่เดินตามหลังเราตลอดเลยนะครับอันนี้ดีอยู่นะคนดูก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับเป็นไงกันบ้างครับชอบกันไหมถ้าชอบฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับตัววันนี้ขอลาไปก่อนนะผมขอบคุณครับใครอยากได้ไข่ใหม่คอมเมนต์ชื่อตัวละคร Roblox ไว้นะบ๊ายบายจ้า